เรื่องของตานอแล้วก็ภรรยาคือยายแว่น
ยายแว่น อืม
ที่มีลูกสองคนแล้วสุดท้ายบอกว่าลูกคนเล็กวางยาตอนที่อยู่ในบ้านสามปีฝั่งของลูกคนเล็กบอกว่าเดี๋ยวปรึกษาทนายความ
อืม
แล้วยืนยันว่าที่ผ่านมาแหม่มดูแลพ่อกับแม่ดีมาตลอดแต่คุณตาเนี่ยแกเป็นอัลไซเมอร์
อืม
และแกแกพูดออกไปแบบนี้บางทีมีอาการหลงหลงลืมลืมเหมือนคนแก่
ไปไหนเลยออกมามันออกไม่ได้ เดี๋ยวเขาไม่ให้ออกกระจกเขาจะแตก เอา นี่นี่นี่เดี๋ยวเหยียบเยี่ยวอีกนู้นนู้น อ้าว
ตาแกเปิดประตูหลายครั้งเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดทั้งประตูทั้งหน้าต่างวันดีคืนดีเอาโถฉี่เทลงพื้นอีกเหมือนกับว่าตาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนคนแก่ป่วยอัลไซเมอร์ค่ะลูกสาวเนี่ยพาคุณตาไปตรวจหลายด้านนะคะทั้งประสาททั้งระบบภายในระบบปอดจิตเวชด้วยเพราะว่าคุณตาเห็นบอกว่าอาการกำเริบมีภาพหลอนเห็นคนมาฟ้อนรำ
เรื่องการตรวจรักษาเกี่ยวกับผู้ป่วยทางจิตเวชซึ่งการตรวจลักษณะนี้ต้องมีแพทย์อย่างน้อยสองท่านในการรับรองการตรวจ
ทนายความมองว่า ลูกคนเล็กอ่ะเขาพ่อตรวจละเอียดคุณพ่อไปตรวจแบบไหนที่บอกว่าพ่อไม่ได้ป่วยซึ่งใบที่ออกโดยแพทย์ระบุว่าสมองเสื่อมประสาทหลอนผ่านแบบทดสอบครบถ้วนทั้งการสแกนและแบบทดสอบ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยออกใบรับรองแพทย์นี้มาช่วงที่สติสัมปชัญญะยังครบถ้วนตอนนั้นตากับยายยกสมบัติให้กับลูกหลานคนอื่นๆด้วย ดังนั้นสาเหตุที่ลูกคนเล็กมาร้องต่อศาลให้ตากับยายเป็นผู้ไร้ความสามารถเพื่ออุปการะดูแลไม่ได้หวังสมบัติเพราะสมบัติตากับยายแบ่งไปหมดแล้ว
อืม
ทางฝั่งของลูกสาวคนเล็กกำลังจะบอกว่านี่ไงและตาก็ไปเล่าอะไรก็ไม่รู้ให้คนอื่นเขาฟังนอกจากนี้ทนายความมีหลักฐานว่าคุณแหม่มลูกคนเล็กพาตากับยายไปเที่ยวตลอดเลยแล้วก็พาตากับยายเข้าวัดทำบุญ
ครับ อ๋อ
คือดูแลอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นจะไปเหมือนกับจะไปวางยาจะไปเอาสมบัติอะไรไม่จริงนี่คือการดูแลพ่อกับแม่อย่างดีที่สุด
อ้อ อ้อ
ซึ่งมันมันมันไม่มันไม่ make sense กับการวางยาวางยา ถ้าการวางยาก็คือคุณวางยาเสร็จ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งคุณพาพ่อแม่ไปตรวจ แล้วคุณกลับมาวางยา แล้วคุณพาพ่อแม่ไปตรวจ อ่าผมยกเคสแอมไซยาไนด์วางยาเสร็จฆ่าคนตายหนีเลย ถูกต้องไหมครับ แต่เคสนี้เขาจะวางยาเพื่ออะไร วางยาแล้วพาพ่อแม่ไปตรวจ วางยาแล้วพาพ่อแม่ไปตรวจ มันมันเป็นไปไม่ได้ครับ อ่าว่าว่าว่าทางทนายกับสามีเนี่ย วางแผนร่วมมือกันอ่าเพื่อให้ยายเนี่ยไร้ความสามารถกับคุณตาไร้ความสามารถ คือจริง ๆ แล้วประวัติการรักษามันมีมาก่อน ก่อนที่จะจ้างผมเป็นทนาย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว มันอยู่ที่ว่าท่านจะฟังความจริงจากใคร ฟังความจริงจากด้านไหน มันมันน่าเสียดายนะครับ ที่การฟังความจริงเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย มันต้องสืบข่าวลงพื้นที่ก่อน ก่อนที่อยู่ๆจะไปดูเอกสารแค่บางแผ่นบางฉบับ แล้วไม่ได้ดูทั้งหมด แล้วไปกล่าวหาว่าคนนู้นคนนี้ คือทนายเขาก็มีอาชีพจรรยาบรรณ